สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเอ่อ Call of Duty นะครับที่ ห่างหายกันไปนาน นะครับ โอเค เตรียมของปืนแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ ตอนนี้ คนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับ Oh no โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอแบบรีโหลดแป๊บนะ โอเคนะครับ เงี้ยวเงี้ยว นะ แล้วเขาก็จะไป พาไปชมแมปเนาะ อันนี้อบตาชั่วคราวหรอ โอเคนะครับเดี๋ยว เราจะวิ่งไปทางนี้ก่อนเลยนะ อยู่ตรงนี้ดีกว่าพวกเรา แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ ใส่เดียวไม่กลัว ใส่เดียว ใส่เดียวไป แตก โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปบุกฐานมัน เฮ้ยนี่ไม่ใช่ฐานมัน มันคือฐานเรา โอ้โห อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยมันตายแล้วตัวนึง เฮ้ยมันทำอะไร เฮ้ย มาแล้วพวกมาแล้วพวก เออ มาแล้วพวกโอ้ตายนะครับท่านผู้ชม ตายแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรา วางระเบิดไว้ก่อนเลยนะครับ แมกกาซีนร้อยนัดโอ้ มันก็จะหมายถึงอะไร จะหมายถึง หมายถึงขี้ใช่ไหม แตก เจ็บเจ็บโอ้ ตายอีกแล้ว จะเงาใส่มันนะครับ เงา ทำไมตรงนั้น แมกกาซีนหนึ่งล้านนัด อันนี้เล่นกับคนจริงนะครับก็เลย โหดนะครับ อันนั้นก็เล่นกับคนจริง เพราะผมก็เข้าไปในโหมดใหม่ย้อนคลิปได้ นะ โอ้ไม่ ผมจะเลือกแบบสายป้องกันป้องกันนะ ตายหมดแล้วไปพวก โอ้จะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวจัดการในตัวนี้ก่อน มาบุกฐานเลย โอ้โอ้โอ้ พุ่งยัง โอ้ยตาย มันอบตายอยู่อะ อีกหนึ่ง ปาไป บุกฐานเลยท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงๆแล้ว ไม่ไหวจริงๆแล้วบุกฐานเลย ผมไม่ไหวมันหรอกมันแล้วนะไม่ไหวกับมันแล้วนะเฮ้อโดนระเบิดตัวเองตาย ดูสิ resource โจมตี เราเหลือห้าคะแนนแล้วท่านผู้ชม เราต้องทำให้ได้นะ คราวนี้ ถ้าทำไม่ได้ ถ้าถึงหนึ่งร้อยซับนะ ตายไป เฮ้ยไอตัวนั้นแอบ แอบเจอกัน เฮ้ยคิวสุดท้ายด้วยท่านผู้ชม คิวสุดท้าย งอคิวสุดท้ายอะเป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ นี่คิว นี่นี่ผมนะนี่ผมนะพันห้าหกนะ นี่ ตั้งชื่อตามคลิปไง อ่า คิวสุดท้าย มาอีกตากันนะครับอีกตากัน อีกตาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพอกันแล้วเอาล้อเล่นสามตาตั้งหาก สามตาเอาเอง ไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะได้ที่สองโถ แคปรูป ถ้าคราวไหนได้ เอ็ม วี พี ผมจะแคปรูป เอาไว้ทำหน้าปกคลิปนะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ เอ็ม วี พี เนี่ย เล่นอีกครั้ง เอาไหมเพื่อน ผมสังหาร สิบห้านะครับ มีคนสังหารหนึ่งด้วย กากจังเพื่อน อันนี้สังหารยี่สิบสามโอ้โห ปืนแมกกาซีนร้อยนัดนะครับ โอเคนะครับ อ้ออ้อ อ้อ ได้มาแล้วนะ สำหรับฝ่ายศัตรูที่กากโคตร ไม่ใช่ เอ ไอ นะครับดูที่ชื่อ ดูที่ชื่อมันไม่มีเขียน เอ ไอ เลยนะครับสักตัว ถ้าใครหาว่าบอทนะครับ ถ้าคลิปเออช่องถึงหนึ่งร้อย subscribe เราก็จะไม่ให้เออแจกของนะครับ นะ ยิงติงยิงยิง โอ้ยช้า เอาจึ๊บ magazine ร้อยนัด อันนี้ magazine สองร้อยห้าสิบนัดนะครับ magazine มัน เอ้ยนั่น เฮ้ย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 ตุยหลัง ตุยหลังมันไป โอ้ระเบิดระเบิด โอ้โอ้ โอ้ตาย โอ้ยไฟศัตรูห้านะครับผมคิวแรก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ไหนกันหมด เฮ้ยโอ้หลัง หลังอะ ไม่เป็นไรนั่นสีแดงไง มันตัวสีแดงนี่ ตัวสีแดงหงิดสีแดงหงิด หงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแล้วนะหงุดหงิดนะ หงุดหงิดแล้วนะ จิบออกมา เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนเพื่อน จึ๊บ ไม่มี เฮ้ยนั่น เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ อะดึบดึบไป แตกหนึ่ง เอ๊ะ เราแตกเท่าไหร่นะโอ้นั่น มาดิเพื่อนมาดิ คือเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราวางระเบิดไว้ตรงไหนแล้ว ใครมาก็ตายนะครับ นั่นนั่นนั่นต้องไหล หลังมัน มันจะไม่เห็นหลังมันอะ จึ๊บ อุ้ย หัวร้อนแล้วนะ เฮ้ย ตาย โอ้โอ้โอ้ใคร ใครใครใคร มันตายแล้ว โอ้ย โอ้โหหลัง คนนั้นนะครับดูดิ มันอยู่ไกลอะปืนระยะสั้นนะครับ แต่มันยิงไกลนะครับ อย่าไปทำอะไรมันนะครับเพราะว่ามันยิงไกล ยิงไกลมากด้วยครับ ปุ๊บไป หลัง หลัง จึ๊บ มีคนเหยียบของผมด้วยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หลังหลังเอาไม่อยู่แล้วเพื่อนโอ้โห คิวสามคิวจึ๊บจึ๊บสี่คิว โหแรงมาก นั่น ใครบอกมา จะบอกให้งูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ตายแล้ว แล้วจิ๊บไป ลูกพ่อ สูสีกันมากเลยครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ คะแนนเรานำอยู่สองแต้มนะครับ เพื่อนน้ำตาเลยขาดนะ ตายเลยครับ ตามไปตบถึงบ้านเลย เออ อาเห็นอะไร อาเห็นอะไร โอ้โห นั่น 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 รั่น รั่น โอ้โห รั่น คราวนี้รั่น รั่น ลั่น โอ้ลั่น โอ้ลั่น ลั่น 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 โอ้จุ๊บ โอ้ย เปลี่ยนสลับปืนไม่ทัน เกิดที่ไหนเนี่ย สงสัยจะถูกสุ่มที่เกิดนะครับ เราวิ่งไปรัวๆ โอ้โอ้โห โอ้โห แตก เดี๋ยว ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เฮ้ย โอ้ติด ไปเพิ่มเลือด โอเคได้ เฮ้ย ระเบิด ไม่เข้าใกล้ ไม่เข้าใกล้ ไป เฮ้ย ยิงแสกหน้า สารมาเลยเพื่อน โอ้ ตาย ใครยิง อ๋อ ไอ้คนนั้น โอ้โห คะแนน คะแนนเขา ตามอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวบวกเอง บวกเองไม่ห่วง บวกเองไม่ห่วง ห่วงจะตายเนี่ย บวกเอง บวกเอง แล้วกี่คิวแล้วเนี่ยครับ ท่านผู้ชม ห้าสิบล้านคิว เฮ้ย ทุกคนเราห้าสิบล้านคิวแล้ว เออ นี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ เอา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 ห้าวอีกแล้ว โอ้ ตาย ห้าวเองแหละ คะแนนเรานำอยู่เท่าไหร่นะ เล่นต่อ เราชนะได้ เฮ้ย เราขึ้นบันไดดิ มันจะมีอะไรดี เฮ้ย หรือว่า เออ ไฟแดงเนี่ย นี่มันไฟแดงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผู้น่าสงสาร ตายโดยไม่รู้ว่าตัวเองโดนอะไรตาย ยิงหลังมัน เริ่มบุกคิว ยึบ โหแมกกาซีน เอ้าคิวสุดท้ายแล้ว นี่นะครับคิวสุดท้าย นี่แคปรูปไว้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบลงไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ